แป๊บเดียวประมาณ สามถึงห้า นาทีเนี่ยขึ้น สามสิบ ถึงอาจจะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันอัดปื้ดเลยเนื่องจากว่าอะไรความต่างศักย์มันสูงอะ แรงดันในระบบมันต่ำถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้นี่ออกมาเต็มที่เลยปื้ดเพราะฉะนั้นช่วงแรกถ้าคุณดูแรงแรงดันเนี่ยแรงดันอาจจะออกมาถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ แล้วก็กระแสอาจจะถึงเกือบ สองร้อย แอมแปร์ ที่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่มันจึงทำให้แบตเตอรี่เป็นไงร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว เห็นไหมร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วเลย เพราะฉะนั้นแต่พอเวลาใกล้จะเต็มด้วยระบบเองการจัดการมันเองเนี่ยมันก็จะลด ลดกระแสลง เพราะฉะนั้นถ้าใกล้จะเต็มคุณจะเห็นว่าจาก กระแสไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแอมแปร์เนี่ยมันจะเหลือประมาณเจ็ดสิบกว่าแอมแปร์ มันจะลดลงมาเพื่อ ไม่ให้ความร้อนมันสะสมมากนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นสอง step แบบนี้ ส่วนการชาร์จอันนี้เป็นแบบชาร์จแบบ ซี ซี ไอ ดี ก็คือ Charging Circuit Interrupt Device ในกรณีที่มันมีปัญหาในตัวที่เราเราชาร์จเราจ่ายไฟให้รถน่ะไอ้กล่องนั้นน่ะ มันคือกล่องนี้ มันมีชุด control กับชุดรีเลย์เพราะนั้นในกล่องนั้นน่ะ มันมีรีเลย์อยู่สองตัวรีเลย์ไฟกระแสสลับอยู่สองตัวอันนี้หมายเลขห้า แล้วก็หมายเลขหกเป็นตัว control นะ หมายเลขหกเป็นตัว control นะครับ เพราะนั้นพอเวลาคุณเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยณขณะนี้รีเลย์ไม่ทำงานไฟ เอ ซี ที่เขาวัดไว้เนี่ยมันก็ยังเป็นศูนย์อยู่ เพราะนั้นระบบพวกนี้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่แต่ถ้ามีการชาร์จ พอเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บ อ่า ภาพมัน <coughs> ภาพมันสลับกันตัวนี้ต้องเป็นภาพที่สอง นะ อันนี้เป็นภาพแรก ตัวนี้เป็นภาพที่สองเพราะถ้าเวลาเสียบปุ๊บตัว control จะ control ให้รีเลย์หมายเลขห้า on on ก็จะจ่ายไฟสองร้อยยี่สิบเข้ามา เข้ามาที่ on board charger พอเข้ามาที่ on board charger ปุ๊บขณะเดียวกันแบตเตอรี่ charger controller ก็จะ control ให้รีเลย์หมายเลขเจ็ดทำงาน อันนี้คือรีเลย์ชาร์จ หมายเลขเจ็ดทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็เท่ากับว่า charger มันจ่ายไฟผ่านรีเลย์หมายเลขเจ็ดและรีเลย์หมายเลขสามก็จะถูกสั่งให้ทำงานด้วยก็คือ อี ซี ยู ของตัวรถ วิ่งผ่านเข้ามาชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ ในขณะที่ชาร์จเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไฟไปที่อินเวอร์เตอร์ด้วยด้วยแรงดันที่เท่ากัน ไปที่คอมเพรสเซอร์ด้วย ด้วยแรงดันที่เท่ากันดังนั้นในกลุ่มคนที่นิยมชาร์จแล้วก็นั่งรอในรถเนี่ยเขาจึงเปิดไฟไป เปิดระบบเพื่อใช้ไฟไปด้วยซึ่ง ไม่สนับสนุน และไม่เห็นด้วยนะครับ ถ้าในกรณีที่มันชาร์จสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ รีเลย์หมายเลขเจ็ดรีเลย์หมายเลขสามจะตัดแล้วก็รีเลย์หมายเลขห้าก็จะตัด ไม่จ่ายไฟอันนี้คือข้อดีก็คือถ้าเต็มแล้วมันต้องตัดไง มันตัดอะไรมันตัดไฟ ที่รีเลย์หมายเลขห้า นะ ถ้าเต็มแล้ว มันต้องตัด ถ้าไม่ตัดมันชาร์จไปเรื่อยๆมันมีโอกาสที่จะเกิดไฟลุกไหม้ความร้อนสูง เกิดปัญหาความเสียหายเกิดขึ้นได้ นะครับ ถ้าเป็น fast charge fast charge ก็เช่นเดียวกัน fast charge นั้นไม่ได้จ่ายไฟกระแสสลับเข้ามาแต่เอาไฟกระแสตรงวิ่งเข้ามาเพราะนั้นไฟที่ไป onboard charger ไม่มี ก็จะมีที่ตัวมันเองมันก็จะมีรีเลย์เหมือนกันนะครับรีเลย์เหมือนกันรีเลย์ที่จ่ายไฟ ให้กับชุดเครื่องชาร์จเพราะนั้นจะชาร์จเข้ามาโดยที่ มีรีเลย์หมายเลขสามกับรีเลย์หมายเลขสี่ทำงานเพื่อให้ไฟวิ่งเข้าไปที่แบตเตอรี่ เพราะนั้นเวลาเราชาร์จช่วง fast charge เนี่ย มันก็จะมีไฟทีนี้บางคนอาจจะมีคำถามหรือไม่มีคำถาม ขณะที่เราชาร์จโดยการจ่ายไฟ เอ ซี ให้ ไอช่อง ดี ซี มีไฟออกมาไหม ไอช่อง ดี ซี อ่ะ
ผมไม่เจอไอ้ปาล์ม ไม่เจอเลย หายไป
มัน รับ
เนี่ยช่องเนี้ย
รับทัวร์จากเพื่อนด้วยในเฟซบุ๊ก
มีไฟไหม
หลับ
ถ้าเราชาร์จในขณะที่เราจ่ายให้กับ
ฮะ ไม่รู้
ไททู
หายไปไหนแล้วไม่รู้
มีไฟไหม
กูไม่มีมันเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก
ไม่ไม่มีเบอร์ด้วยไม่ได้คุย
เนี่ย เพราะเป็นไฟกระแสตรงที่
เคยเห็นนะตอน ตอนแรกมันไปอยู่แถว
ที่ต่อตรงกับแบตเตอรี่ถูกไหม
แถวเทคโนอ่ะหน้าเทคโนเข้าร้านเปิด
ในขณะที่เราชาร์จ
เข้าตึกเปิด ร้านอยู่
ทำอะไร
slow charge เนี่ยจ่ายไฟเอ
ขายอาหาร
ซี เนี่ยมีไฟไหม
แต่ในพี่ไม่ได้คุยนะ
เนาะ
อ่าไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟ
มันคงไม่อยากคุยกู
เพราะฉะนั้น รีเลย์หมายเลข หมายเลขสี่ ของชาร์จ
ทรงแบบ
fast charge เนี่ยมันไม่ทำงาน
โดนใน ไอ้
เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ทำงานมันก็จึง
แนนชื่ออะไรวะไอ้แนน
ไม่มีไฟ
ให้ออก
ถูกไหม
เลิกกัน
เนี่ยมันจะไม่มีไฟ
มันก็เฟลอะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องไปกังวล
แล้วบ้านหลังนี้คือไอ้เนมมันมาช่วยผ่อน
ส่วนตัวเครื่องชาร์จ ใช่ไหมเครื่องชาร์จไอ้ wall wall box เนี่ย
เหมือนช่วยตอนแรก
ก็จะมีรีเลย์อยู่สองตัวเนี่ยจ่ายไฟเอ
แล้วพอมันไม่มีรายได้
ซี ออกมา
ไอ้แนนน่าจะให้เงินมัน
ส่วนตัวนี้ก็ ซี ซีไอ
คืน
ดี เนี่ย
แล้วซื้อทั้งหมด
ก็คือ Charging Circuit Interrupting Device เนี่ย
ไอ้เนมก็มีผัวใหม่แล้วใช่ไหม
ข้างในก็จะมีรีเลย์อยู่สองตัว ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายไฟ เอ ซี ดังนั้นจึงเป็นข้อยืนยันว่าไอ้ที่บอกว่า
ไอเนมมันไม่ได้แอบไม่ค่อยดีเลย
ไอ้เนี่ยเป็นเครื่องชาร์จเนี่ยมันจึงไม่ใช่เครื่องชาร์จ
ฮะ
มันคือตัวจ่ายไฟ
เนม
ไม่
ที่จ่ายให้กับ onboard charger นะ
คือใครนะเจ้าของ
เจ้าของรถ
ยกเว้น ยกเว้นอันนี้
อ๋อ
ทำงานที่เดียวกัน
อันนี้ที่
คนนี้ชื่อน็อตเหรอ
มันไม่มีไฟเอ ซีจ่ายให้กับ
อ๋อ
onboard charger
เคยได้ยินที่มันจะชกกันอยู่นะ
สองตัวเนี่ยเวลาชาร์จมันผ่าน onboard charger ทั้งคู่
ไอ้น้องมันไม่มีอะไร
นะครับ เพราะมันต้องจ่ายไฟให้
เออ ผิดอะไรเข้าใจผิด
onboard charger แต่พอมาเป็นชุดนี้
ไอ้นี่เหรอไม่ใช่เน
fast charge เนี่ย อันนี้ไม่ผ่าน
อ๋อจำได้
onboard charger เลย วิ่งตรงเข้าไปที่แบตเตอรี่ แต่ถูกควบคุมโดย
ทำไมเรียนกับเนม
บี เอ็ม เอส ที่ทำหน้าที่ในการควบคุม
ไอเนมเนี่ย
นะ
คนที่เขาเป็น
อันนี้ก็เป็น station ที่เป็น
เสียง
ดี ซี
มันเอาเนี้ย
ชาร์จ หรือเราเรียกว่า fast charge นะครับ
แต่เมียก็มา
ส่วนการตัดไฟของบี
พี่พี่อัน
วาย ดี อันนี้ท้ายนะครับ
เคยไปอยู่พี่อันไม่โคตรเกลียด เนม
การตัดไฟของ บี วายดีเนี่ย
พี่อันเป็นรุ่นรุ่นห้า
หนึ่ง
อืม
นะครับ เห็นไหม off กดสวิตช์ตรงนี้ off สอง ทำไงครับ ถอดขั้วลบแบตเตอรี่ deactivate the high voltage system ก็คือถอดขั้วลบแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ออก สาม ถอดขั้ว เห็นไหมถอดขั้ว high voltage แบตเตอรี่อันเนี้ยที่มาจากแบตเตอรี่เข้าอินเวอร์เตอร์ตรงนี้ออก เห็นไหม ออกนะครับ ออกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสายที่ใช้ดึงในกรณีที่ฉุกเฉิน หัวชาร์จเปิดไม่ออกนะที่เราเห็นสีน้ำตาลหัวชาร์จเปิดไม่ออก เพราะฉะนั้นขั้นตอนหนึ่ง สอง ในการที่เราจะตัดไฟ
เอาไม่
นะครับ ในการที่เราจะตัดไฟของ บี วาย ดี ของ Dolphin ของ ซี เป็นแบบเดียวกัน ส่วนตัวนี้เป็น High Voltage Interlock ที่ Connector ทุกอัน ที่เป็น High Volt จะมี High Voltage Interlock อยู่ ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็ หมดแค่นี้
เหมือน เหมือนเปิดตู้ในโรงงานเนี่ย
ใครมีคำถามครับ
ตู้ไฟในโรงงาน ตู้เครื่องจักร
อืม อืม
เนี่ย
เพราะว่ารู้สึกว่าหลายท่านจรลี
เปิดจะเหมือนเปิดตู้นั้นนะ
ใช่น่ากลัวนี่ เหมือนไฟเมนบ้านอ่ะ
โอ้ยนั้นยังไงเป็น
อันนี้น่ากลัวกว่าฮะ
มีอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบทดสอบหลังอบรม นะ เดี๋ยวอาจารย์เกษมแจกเลยครับ ใครไม่อยู่ก็ไม่มีแบบทดสอบนะ อันนี้ อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบด้วย
เมนบ้านเนี่ย
ทำมาแต่ละ แต่ว่าเดี๋ยวมาให้
โอ้ย
เออมีมีอันนี้ไป ไปไหนแอม อะไร
อ๋อ
หรือไม่เอาอาทิตย์หน้าก็คือไม่ใช่อาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่เขามาเรียนอ่ะ ให้ทำ
แผนการตรวจ เท่าเดิม
ของเดี๋ยวของเยอะแยะเลยต้องต้องมีของ
จากในรูปในรูปให้เป็นไอ้คีบไปถึงนี้ค่ะเส้นเนี่ย
ใช่ ใช่
แล้วเราเราเราได้ส่วนของสายเส้นนี้
ก็ทั้งทั้งทั้งสามเส้นอ่ะ เราจะได้ทั้งสามเส้น คุณใส่
อ่า รู้เลย
ไม่ได้ครับ
คะแนนได้น้อยกว่าเดิม
น้อยกว่าเดิมจะเติมให้ นี่ ให้คะแนนความความขยัน
เดิมครับ แล้วก็
ไม่น้อยกว่าเดิมหรอกเพราะว่าเรียนแล้วมันต้องรู้มากขึ้น ง่ายไม่ยากหรอก แต่ต้องรู้วิธีการหน่อยเท่านั้น
แต่ว่าต้องถอดออกมาเมกอย่างนั้นได้อาจารย์
อ่าใช่
แต่ถ้าเราอยู่ในรถเนี่ยให้เราวัดโอห์มอย่างนี้ก่อน
อ่าใน
ถ้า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 อยู่ในเครื่อง ก็เปิดขึ้นมาได้สมมติ
อืม